ครั้งที่สอง
อันนี้ดันหลังเลย
อืม
แล้วหลังจะอ่อนเหรอ
ใช่จริงๆแล้วโดนกระทืบไปนะจริงๆแล้ว
ดูมัน ดูมัน
เขาเรียกว่าหนังเดาะ เดาะอะไรไม่ต้องอ่อนนะ
จะเก่งทำไม
เก่งอะไรอะก็จะขึ้นไป
หายใจเงยหน้า
อะไรดีมันตลกขนาดนั้น
ตาไปถามแบบเลย
ก็ใช่ดิมันเจ็บก็มันเจ็บอะไร
หงายขึ้น
โอ้โห ก็มันเจ็บคนอดทนเอานะเนี่ยเป็นผู้ชายอดทนนะเนี่ย
รู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำอะไร
นานนานมาอีกแล้วท่านี้
ตัวตรงตัวตรง ตัวตรง
อย่าเกร็งปล่อย relax แล้วบิกแล้วบิก
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันเยอะไปแล้วนะเนี่ย
มันก็เยอะก็ดีแล้วจริงๆแล้วเท้าพี่ต้องติดตรงนี้
เอ้ยบ้าเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
เท้าใครติดได้ปะ
เชียร์ลีดเดอร์ไงผู้เชียร์ลีดเดอร์ทำกัน ผู้ชายอ่ะ ขึ้นนี่เลย เงียบยังบอบอ
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
relax
มันเป็นเล่นไปนั้นดีดไปในกระเด็นนั้น
มันมีตรงนี้ ด้วย
relax
โอ้มันเจ็บอะ
relax ดิ
มันกดเส้นหรือเปล่า เบียมบีม
อย่างงออย่างงอ
มันมีสองอัน
อ๋อ
มันมีสองอัน อ่า
ขาอ่อนมากอ่ะ
ก็เจ็บมันเจ็บหน้าขาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เจ็บไอ้นั่นนะมันเจ็บตรงนี้ กดลงกระดูกเออ
เป็นข้าง
ขาลอย
พี่ถังร้องพี่ถังร้องแบบ feel มาก
โอ้โห เจ็บไม่ได้ร้องมันมีแรงอะไรแล้วกูเจ็บ โอ้โห จอร์จมาเลยจอร์จ เออ
มันฮาตรงนี้แหละ relax
โอ้ โอ้ย โอเคโอเค
relax
relax
ดูหน้าพี่ถังหน้าถ่ายวิดีโอ
ฟินมาก
หน้าหน้า
เจ็บ
หน้าพี่ถังโคตรฟิน
หมดเลย
โอ้ดูกรุบกรุบกรุบดิน อย่ากั้นหายใจหายใจเข้าหายใจเข้า หายใจ หายใจช้าๆด้วย
โอ้โห ยิ่งอิ่มน้ำอยู่เนี่ยกินน้ำเยอะ ตีดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืม
หมดแล้วเหรอมีท่าอะไรอีก
ดันทั้งติดหัว
ในท่านี้
ฮะ
โอ้ยนี่แหละนี่แหละนี่ชอบชอบ
ท่านี้ท่านี้แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เออค่อยๆนะ
นี่แหละ ไม่ร้องแอะนะดูดิเพิ่มขึ้นไปอีกเราร้องไม่ออก
ไหนเราไม่ออก
นี่มันต้องอย่างนี้พี่ถังต้องทำได้แบบนี้
ไหน
ข้างข้างซ้ายระวังนะค่อยๆทำ
พี่ทำได้แค่ไหน
ฮะ
ค่อยๆทำดึงกด
ข้างนี้เจ็บเข่าใช่ไหม
ลองดึงดึงไม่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 เอาเอาหัวเข้า
ไม่เบลของพี่ทำได้แค่ไหน
โอ้โอ้โอ้พอพอ
ทำได้เข่ายกชี้ฉากได้เลยอะ
ของพี่เหรอ
หมายถึงอ๋อพี่ถังได้น้อยกว่าพี่พี่พี่บิมหน่อยนึง
พอพอพอ เดี๋ยว
โอ้ย
อันนี้ไม่ทำเยอะอันนี้ไม่ทำ
อืมอืมอืม
พี่
นะดัดหลัง
ไม่ค่อยอยากเน้นหลัง
ได้เลย
เน้น
เอาแหละท่านี้แหละ
มันมีท่าบริหารคอให้มันไม่เอียงไหม
ไม่มีจะบ้าเหรอ บริหารคอไม่เอียง
มันเอียงของมันอย่างเงี้ยมันเป็นอะไร แต่เดี๋ยวนี้ก็พยายามทำให้มันไม่เอียงแล้ว
นะ ไม่ถนัดเลย เออแบบนี้แหละ เฮ้ย โอ้ดูดูตั้งฉากเลยนะ
อืม
ไม่ต้องไปอีก
นี่นักโยคะหรือเปล่า
หายใจ หายใจ
เอาแล้วบอกแล้วบอกอ้าวกูว่า ได้อีกได้อีก เฮ้ยบีมันต้องได้อีกนะบี เออพี่
พอไหม
โอ้เดี้ยงเลยว่ะ
เนี่ย ลองทำ
แล้วทำไมมันเจ็บอยู่ข้างเดียวนี่เบียร์ทำถูกหรือเปล่าวะ
กดกดให้นี่
ถูกใช่ไหม
ไม่เบียร์ทำถูกหรือเปล่า
สะดุ้งเลย
ทำไมพี่เจ็บข้างเดียวมันเจ็บอยู่ข้างซ้าย
มันเป็นอย่างไงน้องเจ็บข้างขวาเวลาทำแรกๆเพราะว่าข้างซ้ายมันอ่อนกว่าข้างขวาอย่างเงี้ย
เอายังไง
กดกดไหล่
อ๋อข้างขวามันแข็งเหรอ
กดไหล่แล้วก็กด
ใช่ ข้างไหนที่แข็งมากมันก็จะ ปวดเป็นธรรมดา
เอา พี่ถนัดขวา
เรื่องกรึกกึกกึกกึก
พี่ถนัดขวา
ขานะ
เออ
ถนัดขวาก็ไม่ได้แปลว่าขาข้างขวาจะอ่อนนี่
อ๋อ
อืม
แล้วไม่มีไม่มีดัดแขนเหรอ
นี่
แล้วทำไมไม่ทำ
แต่พี่ถังไม่ต้องดัดหรอกแขนอะ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
เอาเหรอ
ตัดออกเลยตัดแขนสิ
แต่พี่บีมเขาตัวอ่อนอยู่แล้วไงเขาเลยเพิ่มอย่างอื่นได้พี่ถังเอาแค่เบสิกเลย
เอาละ
โอเค
แล้วมันไม่ทำให้พี่เพิ่มไปพร้อมกัน skill มันได้
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ถังเก่ง
up อ่ะ กวางเต็งมาก กวางเต็ง
เรื่องของน้องเดี๋ยวน้องเป็นโค้ชให้น้องไม่ทำเพราะน้องเก่งอยู่แล้ว
อ่ะ เบียร์แบบกวางกวางเต็งให้เรานะเบียร์
ว่าไง เตรียมพร้อม
เออ ตาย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 
โอ้ย
โอ้ยพี่วีมันอ่อนเกินพี่วีต้องถอยหลังลงมาอีกแหละ
อ้าวเหรอ ถ้าอ่อนอยู่ต้องถอยหลังใช่ปะ
ใช่เพราะขามันเลนมันไม่ถึงอ่ะ
โอ้โหเล่นขา นี่มันเล่นเสียงหรือเล่นขา
เอ๊ะมุมกล้องจะดูดีไหมท่าเนี่ย
เออทำเถอะทำเถอะ
มันมันคงดูอุบาทนะดูเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนท่าก่อน
เอาทำเถอะ ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ก็แค่ stretching จะมาอื้อมาอื้ออะไรดิ
มันเหนื่อย คนดันเนี่ยต้องกั้นหายใจ ไอ้ฟุกคงงงอ่ะว่าทำอะไรกัน
จะมาอื้อมาอื้อ
อึอะอึอะ
เอาเอาแออะไร โอ้
ดูพี่ฟิล์มทำหน้า
เออ
หน้าพี่ฟิล์มสุด
นี่เหมือน
กูดูตัวอ่อนมากอ่ะ
สุดยอดมาก
เขาไปเรียนแล้วสิเธอน่ะที่อะไรพูดไม่ได้ ฉันบอกแล้วเอาเข้ามาก่อนเดี๋ยวฉันจะไปถอดให้
จะทำให้ขาฉีกเลยทีเดียว
แต่ท่านเนี่ยน้องทำไม่ได้อ่ะตัวไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยมันต้องติดสิ มันจะไม่ติดได้อย่างไร
ใจเย็นพี่ถังมันจะมันเจ็บ
โอ้โหดูมันทำพี่บ้าง มันไม่ถามความสมัครใจพี่เลย
พี่ถังตัวอ่อนอยู่แล้วน้องเลยไม่ทำน้องเลยทำแรงได้
มันดึงอย่างเดียวเลย โอ้โห มันไม่ถามพี่เลยพี่บอกพอมันก็ทำเอาทำเอา แล้วมันก็ขำพี่อีก
สะใจ
แล้วพอพี่ขำมันมันก็ยิ่งเพิ่มแรง แล้วพี่ก็ยิ่งปวด ขนาด ถ้าเกิดพี่มีแรงแล้วพี่ติดกระเด็นละ มันทำพี่ ติดกระเด็นละ มันทำพี่ไม่มีแรง พี่บอกว่าขอมือก่อนขอเอาเวลานอกก่อน เออมันยังมาทำไง โอ้จนพี่ไม่มีแรงหรอกถ้าเกิดพี่มีแรงแล้วพี่ติดกระเด็นละ มันทำพี่ไม่มีแรงพี่มีแรงถีบ
ก็ฉันรู้กันนะพี่มีอะไรพี่กะทีฉันกันเด็นนะฉันเลยอ้าวโอ้ย อ๋อ อ๋อ
ขาลง
โอ้ยจะมาทำเสร็จแล้วมันสบายอ่ะ
ห้อง
โอ้
มันสบายตรงไหนเนี่ยพี่เดินขากระเพกอยู่แหละ
เจ็บ เจ็บโอ้ย ไม่มี ตุ๊กตาแกมันน่ากลัวมากฉันบอกเลย
เฮ้ย
ลองท่าไหนบ้าง
ไอเบียร์มันว่าตุ๊กตาฟุกน่ากลัวน่ารักจะตายนะฟุกเนาะ
มา
เออเห็นไหม
อืม
ลงอีกลงอีกได้อีกได้อีกมือน่ะดึงมาดึงมามือดึงมา
อุ้ยดึงไม่ไหว
ดึงมาดึงมา ดึงมามือดึงมา เอาอะไร ดึงมา เอา โอ้
มาว่า
ปวดหัวดิ เศร้าเย็ดมันหรอกขันบ้านบอกดีว่าเย็ด ดูมันทำพี่มันเดินอย่างนี้ ดูมันทำพี่มัน
โอ้มันทำกับพี่ได้ไง
เออ
ตัวกดลงมา เจ็ด
เบียร์เป็นไงเบียร์สบายไหม
ท่านี้สบาย
ฮะ
แต่ท่าอื่นทรมานมาก บอกเลย
ท่ากดเนี่ยสุดยอดละ
นั่นแล้วเป็นไงตอนทำพี่แล้วคิดถึงพี่ไหม
สบายก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
เอา นี่แหละมันกวนแบบนี้แหละ
พี่บิมยืนยกขาขึ้นข้างเดียวได้ไหม อุ้ยจะดับพี่ทำไม่ได้
โอ้
มีท่าไหนอีกจะให้ยืนให้
ย
ท่าไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
ฟุกไม่ทำเหรอฟุก
มันนะไม่ฟุก
ฮะ ใครจะทำด้วยฟุกฟุกตัว
ตอนที่ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขมากฉันได้เห็นความเจ็บปวด
ของใคร
เป็นคนสายเบา
เออ แล้วแบบพี่จำเสียงหัวเราะมันได้เลยอ่ะ มันสะใจมากอ่ะ
มามาดี
พี่ทำให้
พี่ถามถอดไปเลยเร็วๆจะไปเก็บแล้ว
เออได้ เขาเปิดไฟหรือเปล่า
ก็หยอดตาทำไมก็ถอดคอนแทคแล้วไม่ใช่หรอ
เอาก็หยอดสิ มันไม่ใช่น้ำตาเทียมอ่ะ
พี่ตัวอ่อนมากเลยอะนักกีฬาปิงปองเขาเออเขาน่าจะมีปิงปองให้เล่นนะน้องน้องเล่นปิงปองนะ
อะไรนะ
แต่น้องไม่ทันเป็นนักกีฬาก็เลิกซะก่อนนะ
พี่เล่นปิงปอง
เพราะว่า หงุดหงิดที่แบบเวลาเขาตกมาแล้วรับได้ก็ทีสองทีแล้วก็แบบโลกเองอ่ะเขาตกมาแล้วอย่างเงี้ยเขาตกมาปุ้ง
เขาว่านักกีฬาปิงปองนี่
ตกใจมากก็ปุ้งกลับแล้วมันเลยโต๊ะแล้วหงุดหงิดแล้วไม่เล่นอีกเลย คนอื่นเขาเราตกไปกี่ลูกเขารับได้หมดเลยอ่ะเราเลยไม่เล่นแหละเลิกมาร้องเพลงเหมือนเดิมดีนะ
เออ
ก็เลยเลิกเลย เร็วๆขึ้นมาฉันจะสวดมนต์แล้ว
ใช่ในบ้านจะมีโต๊ะปิงปอง โคตรดี
อย่างแพ้ว่า
พี่จะตื่นขึ้นมาน็อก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 เอาไปบีบทุกวันทุกวันทุกวัน
โอ้ สู้น้องไม่ได้หน่อยไปสู้พี่บีมอ่ะ
โอ้พี่ตีมือซ้ายเลย
มา
อุ้ยอ่อน
นอนควับ
เชื่อไหมว่าพี่ตีได้สองมือเลย
เคยเชื่อ ที่ทาง
ไม่ต้องเอาแค่ ปล่อยตัวสบายนอนเอียง
เอาไม่เกี่ยวเลย
โอ้ย ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย
เฮ้ยมันไม่มีเกาะ
พี่ตีปิงปองได้สองข้าง
กระดูกแน่นไง อ๋อ
วันนี้แบบหิวหิวน้ำมาก